มาค่ะ วันนี้นาจะพาไปทานข้าวแกงกะหรี่ย่าน wan chai นะคะ ร้านนี้คนเยอะมาก แล้วเขาก็จะเปิดกันแค่เป็นเป็นรอบ ไม่ได้เปิดทั้งวันนะคะ เราจะเดินทางด้วย เอ็ม ที อาร์ แล้วก็ลงสถานี wan chai ทางออก เอ สาม ทางออก เอ สาม แล้วก็เดินข้ามถนนไปฝั่งนู้น แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ แล้วก็เดินต่อไปจนถึงถนนสปริงการ์เด้นแลนด์ ร้านจะเปิดอยู่ สอง รอบนะคะ รอบเที่ยง สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็รอบเย็นหกโมงเย็นถึงประมาณสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าของหมดเร็วก็จะปิดเร็ว วันนี้นามาถึงประมาณเที่ยงครึ่ง แฟนมาถึงก่อนนางก็จะไปเข้าแถวเข้าคิวรอ ก็รอคิวอยู่สักพักเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงทานข้าวเที่ยงแล้ว ซอยนี้ก็มีร้านอาหารเยอะอยู่นะคะ ใครพักแถวบ้านจ่ายก็ลองเดินมาดู รอสักพักก็ได้โต๊ะนั่งแล้วค่ะสองคน สั่งก่อนเลยคือ ชาเย็น ชามะนาวเย็น แล้วก็สั่งเป็น curry pork chop แล้วก็แฟนจะสั่งเป็นเนื้อปลา แกงกะหรี่เนื้อปลา ก่อนจะกินชามะนาวเราก็ต้องทำแบบนี้กันก่อนค่ะ สักลงไป สักสักสักให้น้ำมะนาวมันออกมา ไม่งั้นเราจะไม่รู้สึกของ feel ของน้ำมะนาวเลย ก็จะกลายเป็นน้ำชาเฉยๆ ดูจากขนาดจานดูสิ คือหมูเขาให้ชิ้นใหญ่มาก แล้วเขาหมูเขาทอดมาดีนะ ถือว่ากินเฉพาะหมูเฉยๆก็ถือว่าอร่อยเลย ส่วนตัวแกงกะหรี่ เนื้อไอเนื้อ texture ของน้ำแกงกะหรี่อ่ะ มันจะดูไม่เข้มข้นสักเท่าไหร่ คือ texture มันไม่ข้นอ่ะ อืม น้ำมันจะเบาๆ แต่ว่ารสชาติออกไปทางเผ็ด ออกไปทางเผ็ด จะ feel คล้ายๆกินแกงเผ็ดอะแต่ถือว่าโดยรวมก็คืออร่อยไหมก็อร่อย แต่ถ้าเขาทำน้ำที่มันดูข้นกว่านี้อีกนิดนึงอะจะถือว่าอร่อยมากเลยแหละ มีเป็นเนื้อด้วยนะ แต่น้ำไม่ได้สั่งมากลัวกินไม่หมด ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนมาลองลองสั่งเนื้อมาดูนะคะว่าอร่อยไหม อันนี้คือเนื้อปลาเขาทอดมันก็ชิ้นใหญ่เบิ่มเหมือนกัน คือเนื้อปลาเลยนะ แล้วก็ชุบแป้งทอดเป็นกรอบๆค่าเสียหายทั้งหมด สอง คนก็คือ สองร้อยห้าสิบ เหรียญแอบแรงอยู่นะ รสชาติโดยรวมก็แปดเต็มสิบ ใครเคยมาทานแล้วชอบไม่ชอบคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ